สิทำมาหากินอยู่ชีวิต ออกดีเนาะชีวิตเนาะ
มักหกอีกนี่
เผื่อมากชีวิตอีกเด้อ
กลองเอี่ยว เด่นหกกลองเอี่ยวหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาชีวิตเด้อไปยากไปเลย
สิบเอ็ดไหมเนาะ
อืม
เท่าไหร่ หมื่นหนึ่งบ่
ใหญ่ที่
หกสองเอี่ยวนี่ล่ะ
หกสี่
สองเอี่ยวมันก็ดู จึ้ง
สองเอียวนะ อาจจะมือ หกสองหกเอียวสองเอียวอยู่หกสูงเลย
ของคุณพาบ่สี่
บ่ เออของ
เต็งไหม
ของคอยสี่
โอ้ยเพิ่มมีแต่สี่ อยากกินก่อนนี่ สี่
ห้าสี่สอง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหกสองสามใบอ่ะหกสองสามใบเอาเดี๋ยวอยู่หกสูงให้เจ๊เอา
อ่ะอันนี้
อืม
เท่าไหร่
ยังนะคะไป
อืมย่างละหาไป
เออ เออเอาหกสูงแล้ว
อืม
มีตัวนี้ สามใบน้องเนาะ
ทำไปไหม
ห้าสี่สอง แล้วก็สองสี่
เอาเปิด
สิบเอ็ดอีกก็เจ๊งอยู่ มานี่ ก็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 ดิหมดกันโอ้
เต็งสี่
เต็งสี่คุณพระ
เกือบ
บ่ได้จักหน่วยได้แต่ เต็งสี่กับ เท่านั้นก็
อืม นี่ได้
เต็งสี่สองหมื่น
คนที่ได้
ไปได้สี่หมื่น
คนที่ได้ก็ได้เรียบร้อยยี่สิบใบ
เก็บมันหาที่สอง
เกือบเป็นเนาะ จะไปชีวิตอีก
จวดจ้ะ
ได้
นับเงินเป็นตะหมวนแท้
ไม่ฟ้อนใส่ไปยัง
จวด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 อยู่ เอาบ่
อืม เราก็เราถามสิแล้วมั่นใจแห้งจนแข้งข้อใส่เลยบ่เจ๊
เออก็สิก็ดีหมดนี่เหรอ
ดิ้นนะบ่เย
อืม ดิ้นไปซื่อ
จักลิ้นบ่ลิ้นดอกจักเอาหยังแง่ใส่บ่ เออ จัก
หก
จัก
หกมีตัวหนึ่ง หกสาม เต็งหามันบ่
สามสี่ห้าหกห้าต่ำ ห้าสอง
สามไอ้เต็งหาเนาะ กักหกสาม
เอียงอันนี้หกสูง
อันนี้ยังไงเจ๊เนี่ย
หาต่ำ
หาต่ำตะตัวหกสามกักหกสาม
หาเอี่ยว หาสองตัวใบ มันมีสิบสี่ใบเด้อหกสูง
เอาสิบสี่อยู่เจ๊
อืม
ข่อยขึ้นนับได้สิบใบหนึ่ง
สิบสี่ใบ นั่นแหละมันมีสิบสี่ใบ
เอาข่อย
โอ้สิบสี่ใบเนี่ย
เจ้าลง
ก็ลงหาต่ำหกไปกระเรื่องหนึ่ง
หกสูงหมายความว่าสิบใบดิ
สิบใบเนี่ยลืม ข่อยไปใส่หาต่ำหกใบบางหนึ่ง
ไม่ ไม่แย่นี่แม่
อ่ะหาสอง
ข่อยว่าข่อยนับเลขบ่ผิดนะ
ไปไปอ่ะ
จะว่าสิบสี่จังได
เอาลงยังนี่
ห้าสี่
หาสี่ก็ดีๆแน่หาสี่
สองใบไปเปิด
มา พากันปีนแล้วมั้ย
อืมก็ดีหมดเรียบร้อย ออกเต็มๆเลยห้าต่ำนะ
บ่ล่ะหก
สาม
สองสามสี่
สองสามสี่
ไม่ไปถึง
ถึกถึกไหนไปเต็งสาม
ขอยบ่ได้อยากนะ
เฮ้ยคือสิว่าบ่ได้เนี่ย
สิบห้า
มันก็ได้เลยเนี่ย
อืม
เจ้าไปเต็งหาเจ้าเลย
แม่นบ่ แม่นก็
เจ้าไปเต็งหาของข่อยสองหมื่นเนี่ย
แม่ก็สิแม่ก็สิจ่าย
ข่อยก็งงในคำเว้าเราอยู่ เต็งหาสามก้อนเจ้าเพิ่นลากลงไปพุ่น
ห้าหกเจ็ด
โมเมนต์ไอ้ผู้ใดยักสามข่อยไปที่แรก
คอยได้ยาก
เออคันยักก็ว่ายักตัว
เก้าสิบ
ข่อยเต็งสามเนาะ
สองสามสี่สิบห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสามสี่สิบห้าหนึ่งสองสาม
เว้าคือกวนเนาะเจ้า เจ้
เขาว่าเอา
สี่ห้าหกเจ็ด
เขาว่าให้เราลืมเขาก็สิบ่จ่าย
สามสี่สิบห้า
คันภาษาวัยรุ่นก็ว่ากวนเลยเลย
ควรเอียงกับบาทา
ภาษาวัยรุ่น เว้าหน้าตาสวยบ่ได้ยักนี่แหม
กวน กวนเขาว่านะ
อีกสองหมื่น
สี่หมื่นพุ่นติ
สี่หมื่นแล้วเนาะข่อยเต็งสองหมื่น ครบ
โอ้ย
มาโอยมาเอ บ่ได้เก็บบ่ได้ปวด
คนสิไป ห้องน้ำติ
ต้องหันขึ้นอย่างสองสามสี่บ่
สองสามสี่สี่คือประมาณวันนี้หรอกสี่ สามสี่
หก
สี่ต่ำ
หกสามให้เลย
หกสามเท่าไหร่
หาไว้
ห้าใบยุกสี่ต่ำ
เก้า จักเป็นนับ
เต็งสามแม่นบ่ กักสี่ต่ำ หกสองมาหกสองเท่าไหร่อ่ะ
เออสองสาม
ห้า
ฮะ
ห้าใบห้าใบ
ห้าใบ
สองสามสี่ไป
ห้าใบเอาเอียว สี่ใบเอาเอียวเปิด เอาละมือมือฮอนมือฮอนเอาเต็งหกมาปะเนี่ย กักสีดำ ไอ้ สีมีตัวโอ้เต็งหกไปเสียเต็งหก
สามเอียวบัดนี้
เต็งหกสามเท่าไหร่สี่สี่ใบ บอก
ห้าใบ
ห้าใบ
ตัวนี้สามสี่ใบ
โอเค รู้เรื่อง
อันนั้นกัก
เต็งหก
เต็งหกแต่อันนั้นละเจ้า
ฮะ สองหมื่น
เออ
อันนี้สามหมื่นแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวสองให้อีกหมื่นหนึ่ง
เออสามหมื่น
เก้าใบจ่ายหมื่นแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเนี่ยเต็งหก
เต็งหก
หกสามเท่าไหร่ก่อน
ห้าใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
ห้าใบ
อ่าไปได้สามหมื่นเนาะ สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ ตัวอะไรอีก
เปิด
ไอ้เต็งตัวเต็งเจ้า
อัน อันเต็งสองหมื่นเจ้าเด้
อ่ะเต็งสองหมื่น
ใจแล้วเนี่ย
ข่อยเอามา
ข้อยก็จ่ายไปเลยเดี๋ยว
ใจที่แรกกันเนี่ย
จ่ายไปสี่หมื่นน่ะเดี๋ยว
เออเออ
ที่แรกจะลงอย่าง
เจ้าลงเต็งอย่างที่ใด
เต็งสามถึงแล้วบ่ได้เต็งหกข่อย
เต็งสามมันออกสาม
เออได้แล้วครบเบิดแล้ว
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะข่อยกักสี่ต่ำกักสี่ต่ำมันมันอยู่อยู่ไส
เราอยากไปใส่สีตำ อืม ไอ้ที่ที่แรกเจ้าอยากเต่งสามมาใส่สีตำแล้วเต่งสี่เต่งเองเป็นอยากไปใส่หกเจ้าเลยมาใส่สีตำเบิด
ข่อย ข่อยกักสี่ต่ำ อ่ะ
แต่เข้าใจเพื่อนอีกสองหมื่น
อันสอง
ดุยตามฟ้าเรื่องนี้
อืม
ไม่
ไปกิน
อืม
มันจะยากจังเลย
ตำฟ้าแม่นบ่
อืม
ไม่มา
ตำฟ้ากับเต็งสี่
อยู่ไม่ได้มา ไม่ตายใจแม่ว่า
มาเตียวเรือแกะเนื้อเตียวเรือ
แล้ว
ฮะ
ได้ครับ
มันก็เลยกินไม่เฮียงยาก
ไม่กี่ว่าติ
เบิ้ง ก็สิดิ
เพิ่นลิ้นน่ะเด้
นี่แหละดิ ก็สิดิอีกสามสี่ห้าสาม ปวดเออ มันได้มาจากกัน
หกเจ็ดแปด อีโตดำเอ้ย
ตัวเราอยู่พี่
หกห้าสาม
มันมีบ้างนี่
เอาว่า
นี่
จักใบก่อนละ
แปด
เต็งสี่
แปด หกห้าสามได้เด้อ
สี่หยัง
บ่ได้ขึ้นดวนแล้ว
สี่เอียว
แล้วมาว่างทีละใบติดไหม
หกห้าสามอะ
แปดไป
แปดใบบ่
หกห้าสาม สามสี่ห้า
มาสิ มักหาสี่เอียว
อืม เอ็นสี่นี่บ่มีนะ
โอ้ไปถ่าท้ายระบบแล้วเจ้า <laughs> นับจากมือใหม่พุ่นเด้
<laughs> สี่บ่สี่บ่มีสติเจ
เออท้าทายระบบ
หกมีอยู่บ่เจ
โอ้ยบ่มากกว่าสามสี่ห้าใหญ่มันก็สิสองสามสี่
สองสามสี่เท่าไหร่
เขาจับซีเอียวเขาเจ้า
อืม
หมื่นหนึ่งเนาะ เป็นเท่าไหร่แล้ว หมื่นหนึ่ง
เจ๊เปิดน้ำไว้
โอ้
ก็บ่เสียค่าน้ำซอยได้
สองหมื่น
สองหมื่นพอดี
เต็งหก เต็ง เอาหกห้าดีกว่าหกห้า
ห้าห้าใบ
ห้าใบ เอี่ยวเดียวกันไว้เต็งหกมากักสี่ต่ำ
ไป ไปให้แล้ว
เปิด
เปิดเลย
อันนี้สองใบคุณป้าคุณบ่เอานี่
ของเพื่อนเอง
เอาคอย
อ๋อ
หาสี่เอี่ยวเนาะ
ห้าสี่บ่
อืม
บ่มีนะห้าสี่
หาซีได้นั่นประมาณหาซีอยู่
อืมนี่ เอามาใส่สองสี่
เปิด
มักสี่
หกห้าหกห้าสามเต็มเต็ม
เรียบร้อย
น่ะเดี๋ยวสี่สาม
สี่เอี่ยวข่อยเต็มเต็มเจ้าอ่ะ
สี่เอาก็ถือสี่สามเออ
ถือกันเนาะสี่เอี่ยวหกใบ
บ่ได้กินหยังเลย
บ่ไปติ
หกใบแล้วเนาะตัวสี่เอี่ยว
เด็กเอาไปสี่สาม
สองหมื่น
สองหมื่นจ้า คนสวย
ข้อยก็ได้กินสามตำกำได้
นั่นก็สองหมื่น
แปดหมื่น
แปดหมื่นเป็นแสนหนึ่งพอดี
บ่ได้ละเสียเจ้
หนึ่งแสน
ข่อยว่าแล้วสีเอียวนั่นบ่มีเพราะว่าอย่าไปล้อเล่นกับระบบ
เนี่ยมันใส่สี่สาม
ห้า
<laughs> ได้สี่สามอีกอยู่อะ
ห้าไป
อืม พอดี
เออได้พอดี
หนึ่งสองสาม
เอามาแต่สี่เอี่ยวก็ใส่สี่สาม
ห้า แปดเก้าสิบ
แต่เมื่อใจผู้เดียวตัวสั่น
อืมจะมาลุกทุน
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดของใคร
โอเค
เจ็ด
เจ็ดแปดเก้า
เจ้าอย่าไปล้อเล่นกับระบบ
ยังพอได้กินอยู่
สิบเอ็ดอ่ะ
โอเค
สี่ห้าหกหกหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หกไป
เอาไปเลยพระเอก
เอาเอาให้
สี่เอี่ยวเอาไปเลย
เอาไปซีเอาเล่นบ่โอเครู้เรื่อง
เนี่ย
สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
เออ
สองสามสี่ห้า
เอาเลยนะจ๊ะ
เก้า สี่ห้า เก้ายี่สิบ
สองหมื่น
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
สี่หมื่น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
หกหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
แปดหมื่นครบ
ครบเรียบร้อย
โอเค
สบายเลย
เอามานะเจ๊
ก็ฟาดหนานักนักจังสิ
ไปเลย
บ่เอียงบ่เอิงก็สิบ่หกอืม
แบบเนี้ยแบบนี้มันออกยังวะ
เสียมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนก็น้ำไม่ได้สามเลยตอนนั้นคอยติ่งสามออกยังวะออกยังที่
สามมันบ่ออกสองสามสี่คืออีหยังนี่ล่ะของเจ้านี่ล่ะ
อืมนั่นแหละที่คอยถึง
เก็บไว้
เอา
ใบเดียวสี่ต่ำหกเต็มต่ำ
ไอซีเอ็มมันอยู่สามตำเนาะ
หกใบ
หกไปเนาะ
อืม
สามตำเอาเปิด
เปิดดู
สามพญาสายันเอาวะ
เอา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 เต็งต่ำมันก็ห้าหกนี่
เอาไปโลด เออเอาเต็งสามไปเก้าห้าหกอีกแนวมันสิได้เงินหลายๆเออข่อยว่าซั่นล่ะมาบัดนี้
สี่ต่ำมาหกสูง
เอาเอากากกันมา
อยากกันไม่เลี้ยวเจ้าสิอยากอีหยัง
ยักไป
เอานี่มาหกสูง
สามตามบอกบ่
เต็ง เต็งสามข่อยสองหมื่นเด้อ
ทั้งหมดว่าสิ
บ่มักต่ำอะมันมีสามอยู่บ่มักต่ำเอามาหมดเลย
สามมันอยู่หกสูงนะสามกับสร้างมันมันอยู่สามต่ำ
เอาไปเอาไปตัวต้นอ่ะเอาไป
ก็เอา
ตัวโต๊ดเอา
ใส่
อยู่หกสูง
เอามาหกสูงเอามาสี่หกเหลือกันหกสูง
อืม
อืมใส่กระเดะจบ
เอาบ่เจ๊
บ่
ฮะ
บ่
เจ้าบ่ออนบ่
มันก็เล่นต่ำคือกันได้สี่ต่ำข่อย
ข่อยเอาแต่ตัวนี้ล่ะ
อืมสี่ต่ำเอี่ยวต่ำมีสี่เอี่ยวตะเอี่ยวของข่อย
ข่อยเอาแต่ตัวกัก
อืม
หกหาเด้อมาอยู่สามตำ
หกจักตัวหาจักตัว
บ่มีแล้ว
บ้า
น่ะเห็นไหม
เรียบร้อย
เจ้าเล่น
ได้คืนแล้วตัวนี้
อืม
อันได้
สี่พัน
เรียกไว้
สี่
สี่ใบแล้วแต่
จ่ายไปได้แม่
เต็งต่ำ
เต็งต่ำผู้ใด
ข่อยเนี่ยลงไปเบิด
เต็งต่ำ
ไม่พญาสายันตัวใจอ่ะ
อืม
เออเต็งต่ำสองหมื่นเท่านั้นล่ะ
เชื่อมาสองเบิดหั่น
สองหมื่นหั่นละไอ้ไอ้ตัวเต็งสาม
สองปึก
ก็สองปึกสองหมื่นตัวเต็งสามข่อยเอาขึ้นมาพี่เจ้าบ่ได้เอาลงแหม
แม่นแม่นแม่น
บ่
ได้สี่หมื่น
เท่านั้นตัว
ต่ำเอียวเท่าไหร่
กับตำเอียว
สี่พัน
สี่ใบป่ะ
เอ่
สามสอง
เป็นห้าหมื่นสองห้าหมื่นสองจ่ายลงไป
หนึ่ง สองสามสี่
พุ่นซ้ำแล้วก็ห้าหมื่นเฮ้ย
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามหมื่น
โลเท่าไรหมากใหม่อยู่ เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เดี๋ยวจะเราบอกเวลาเรานำเงิน
สามสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอาสิเริ่มต้นนับใหม่เด้อ
สี่หมื่น
ห้าหมื่นสองเอ้า
ห้าหมื่นสอง
มันหาหมื่นเหรอเด้เจ๊
เออ หาหมื่นหันแล้วก็สิว่า
จบ
อันเขานับเงินปุ๊บเดี๋ยวเท้าเลยเด้
เนี่ย เอาปฏิบัติเอาค่ะๆได้เปิดเลย
โอ้โห อันนี้
หกวะ แจ๊ะแจ๊ะ
แม่นความเจ้านะ
บ่ได้สังเกตฟัดหนาฟัดคอยฟัดแห้ง
เต็งสี่คือเอา
เลขสามต่ำไป เบิ่งต้องเปิดนี่บ่ต้องลงทุนเพราะว่าแน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไงเนาะ ราคามันเนาะ
เอา จะลงซีดิใช้ซีเจ้า
พูดแล้วไปซ้ำเนี่ย
เจ๊บอกไปสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียไปก่อนจังอยากที่เดียวให้มันจบสิ นี่
สิบใบ
สี่ใบ หนึ่งสองสาม
เอาขึ้นมาเต็งหกหกสูง
อืม
อืม
หก หกสูงสิบใบที่เหลือสี่ห้าหกโหลด
อืม
อืม เดี๋ยวเอาไหม
เจ้าเอาบ่ล่ะ
พอบ่แล้วคนอยู่ที่นี่
บ่เอาบ่ข่อยเอาเอง
อืม อืม
สี่ไอ้หกสูงจะไปก่อน
หกสูงหกสิบใบที่เหลือ
สิบใบ
สิบใบ
สี่ห้าหก
ทีละสี่เอาหก
ก็น่าจะย่างละสิบใบ
แล้วก็เต็งหก
โอเค ข่อยเอามาพาปากกักสามต่ำ
อืม
พาปากกักสามต่ำนะเปิด
หกจักใบ
เรียบร้อยพาปากกักสามต่ำเต็มเต็ม
เนยเกือบมันเจ้า
มา
ได้ก็ได้ของเจ้าละ
ที่ อืม
แม่เราเจ๊เนี่ย
ห่วย
สิบใบเด้อหนึ่งสองสาม
สิว่าที่ฮะ สิไปกัน
สิบใบเด้อ
อืม เป็นสามสิบใบ
จริงนะ
นี่ว่าผมลงทุกงวดนะถ้าแต่วันบ่มีสอง
หิวยาสูบอยู่บ่ได้สูบยา
บ่มีทาง
สูบกัน
มีแต่ยาคุยหล่น
เสียใจเลย
เสียเสร็จเลยเจ๊
เสียใจเลยอยู่อยู่นี่บ่มีคนสูบยา
อืม
เจ้เพิ่นก็บ่สูบยา
มีแต่ยาฉีดยุง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าหมื่น
ใส่ยาเส้นยายบ่
ยาฉีดยุง
ได้เก้าหมื่นบ่โอ้ thank you thank you พ่อใหญ่สายันที่ช่วยชีวิตค่อยเพราะว่าค่อยเต็งสี่มันไม่มี
เออ
เด็กสี่บ่มีหยังวะ
ยี่สิบ
ตอดไปเองติ สามสองหน่วยบัดนี้
สามหมื่นก็ได้เก้าหมื่นนี่
ไอ้ กัก กักสี่หมื่นได้หกหมื่นนับให้แล้วบ่ สี่หมื่นอ่ะข่อยมากักสามตามไหนมันได้พอโลเด้ เจ้านับเจ้าไล่เท่าไหร่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มให้เดี๋ยวเพิ่มให้
เจ้าไล่เท่าไหร่
เก้าหมื่นก็เพิ่มอีกก็เพิ่มอีกสองหมื่นเลยเป็นแสนเอ็ด
อันนี้มันได้หกหมื่นแล้วเด้เนี่ย เออ
เจ้ามือก็เสียเพราะเจ้ามือมัน
สี่หมื่น
หกหมื่น
หกหมื่น
บ่ได้ไปซอยเพิ่นบ่ได้ไปเยี่ยวซอย
แปด
แปดหมื่น หนึ่งแสน
หมื่นหนึ่ง
แสนเอ็ดจบ
เก้าหมื่นเต็งสาม
เต็งสามเท่าไหร่
สามหมื่น เป็นเก้า
สามหมื่นได้เก้าหมื่นเก้าหมื่นอันนี้เท่าไหร่เอาจ่ายเก้าหมื่นไปก่อน
เดี๋ยวเอาเก้าหมื่นกัน
สามหมื่นเจ๊มาจากไหนเนี่ย
เอามาจากหก
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เต็งหก
เต็งมัน
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เต็งมันสองปึกปึกละสองหมื่นเด้
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
สองหมื่นบ่
เป็นสี่หมื่น
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามหมื่น
เป็นแสนสองจ้ะ ยังหลายขึ้น
สี่หมื่น
แสนสองเด้อผู้ใหญ่ใส่เงี้ย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สี่หมื่นเออแสนสองแสนสองพยัญชนะยัง
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าหกหมื่น
นับเบิ่งดอก คนเคยเก็บผลไม้
สองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า หกเก้า แสนสองบ่
อืม สามหมื่น
สามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเจ็ดแปดเก้า แสนสอง
แล้วก็
หนึ่งสองสามหมื่นหนึ่ง
อันนี้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสิบใบ
หนึ่งสองสาม
สิบใบได้สองหมื่น
ยี่สิบ หนึ่งสองสาม
ไปได้สองหมื่น
โอ้ เจ๋เพิ่นกระดอกกระเดียแท้
ห่วย อันนี้บางบ่วงนอนได้นี่
แบ่ง จักหน่อยได้ไปยัง
สองหมื่น
สามตำดิ
สามตามอีก
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเป็นสาม
หนึ่งหมื่น
ได้สี่หมื่น
หมื่นสี่หมื่น
โอ้
จ่ายเข้าไป
เจ๊ผู้เดียวบ่นี่
แม่น่ะเนาะเพิ่นเพิ่
เออ ผู้เดียว
แสนแปด
นบอก
เพิ่นเพิ่นเอาสามเด้เพิ่นมักสามเด้
เพิ่นบอกอยู่แล้ว เพิ่นบอกอยู่แล้วว่าเก็บผลไม้โลเท่าใดก็ถามไว้ก่อนโลด
ใครตัวบ่เป่าสามให้เพิ่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
คันเป่าสามแฮ่งสิคัก
เก้ายี่สิบไปสี่